นแปดนาฬิกาเนี่ยฮะไลฟ์สักรอบหนึ่งก่อนแล้วก็ สัก สิบเอ็ดนาฬิกาอีกรอบหนึ่งนะครับที่ในร้านเนี่ยในร้านเนี่ยนะครับแล้วช่วงเย็นอีกพวกนี้ล่อมันสามรอบเลยนะครับฉายสามรอบเลย วันอาทิตย์อีกสามรอบ ก็เท่ากับหกรอบ เย็นวันศุกร์อีกรอบก็เจ็ดรอบผมถือว่าผมใช้หนี้ท่านนะครับ เจ็ดวันไม่ได้ไลฟ์ก็ตกเบิกให้เลยนะครับ ตกเบิกเลยนะครับ <laughs> และอย่างนี้นะครับ เวลาท่านไปซื้อ มีดเนี่ย ท่านไม่ต้องไปซื้อไอ้ของที่มันมาจากทางยุโรปยุโรปหรือไปซื้อแถวหลังวังนะครับมันแพง สี่พัน ห้าพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งนะครับ ท่านสั่งในไอ้อะไรนะช็อป